ออร์เคสตราเนาะแล้วก็มีนักบัลเล่ต์มาเต้นโชว์ด้วยก็น่ารักมากๆเลยค่ะ
อืม เราได้แบบสัมผัสบรรยากาศคริสต์มาสหรือยังปีนี้
บอกตามตรงเลยว่าสัมผัสคริสต์มาส ตรงนี้เลย คือเมื่อกี้เลยค่ะที่เปิดงาน เพราะว่ายังไม่ได้แบบเช็คอินต้นคริสต์มาสที่ไหนเลยนี่เป็นที่แรกเลยที่ MBK แล้วก็ต้นคริสต์มาสที่นี่ก็น่ารักด้วยแล้วก็เป็นธีมม้าหมุนด้วยค่ะ ซึ่งปีหน้าเป็นปีม้าเนาะแล้วก็ทาง MBK ก็คิดธีมนี้ขึ้นมาเพราะว่าเราจะถึงปีม้าแล้วก็อยากให้ม้าหมุนเนี่ยเป็นส่งความสุขหมุนหมุนหมุนเหมือนม้าหมุนในปีนี้ด้วย
อือหือ อ่าแล้วปีนี้ที่ผ่านมาเราเป็นยังไงบ้าง
ก็เรื่อยๆค่ะก็เป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งค่ะแล้วก็อยากจะขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งด้วย
อ่า อือหือ
อืมมีแผนอะไรบ้างคะเออ
มีแผนอะไรยังไงบ้างคะ
ปลายปีใช่ไหมก็จะมีแค่ไปท่องเที่ยวกับครอบครัวค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วทุกปีเลยก็ถ้าเกิดว่า
อือหือ
สิ้นปีแล้วอย่างเงี้ยก็จะพาที่บ้านไป road trip ค่ะขับขึ้นเหนือ
อ่าฮะ
ไปแบบนี้ทุกปีเลย
อือหือ
แล้วปีหน้าล่ะคะมีแผนอะไรบ้าง
ปีหน้า ยังไม่ได้มี plan อะไรเลยค่ะแต่ว่าอาจจะทำงานไปยาวๆ
แผนงานแผนอะไร
อ่
ใช่
มีงานอะไรบ้างคะเออ
ามีงานอะไรให้อัปเดตนิดหน่อยบ้าง
ก็ถ้ามีที่อัปเดตตอนนี้ก็จะมีละครนะคะเรื่องแผนรักฉบับร้าย on วันที่1ธันวาค่ะแล้วก็
อือหือ
จะมีละครอาจจะมีอีกเรื่องยังไงก็ฝากติดตามด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเร็วๆนี้ก็จะมีเจ็ดสีคอนเสิร์ต festival วันที่29ค่ะ
อื
อ
มื
ม
มีข่าวแว่วๆมาว่าเราเป็นนักแสดงอิสระแล้ว
โอ้ยังนะคะ
ยัง
<laughs> ไปเอามาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้ วันนั้นใครลงไม่รู้
ไม่รู้ใครลงไม่รู้ใช่
จริงเหรอ
เออ
มันมีข่าวมาว่า
ลงมาเลยแปะเลยแปะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่
ไว้เลยว่าอิสระแล้ว
ใช
แรง่มาก
เออ
แล้วเนี่ยพี่มาถามหนูหนูจะได้บอกว่าหนูยังไม่ได้ไปไหนนะคะหนูยังอยู่ที่นี่อยู่
ยังไงคะ อืม ยังอยู่
จริงเหรอ
ใช่มันมีข่าวออกมาพี่ก็เลยแบบว่าเอ๊ะ
เขาแปะแบบมั่นใจเลยว่าเป็นเออ
มั่นใจมากว่าเออว่าเรา
ยัง
ยัง
ใช่ค่ะ
ใช่
สัญญายังเหลืออยู่ใช่ไหมคะ
ยังเหลืออยู่ค่ะยังเหลืออยู่ยังอยู่ที่นี่อยู่ค่ะ
เออ แสดงว่าปีหน้าจะได้เห็นหน้าพิงพลอยบนหน้าจอช่องเจ็ดแน่นอน
ได้
แน่นอนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ
เออ
อ
<laughs> อืย่าเพิ่งเบื่อกันยังมีหน้าพี่พลอยอยู่ที่ช่อง7อยู่ค่ะ
ม ก็มีผลงานของช่องเจ็ดอยู่อีก
อ่า
ใช
หลายเรื่อ่ง
ใช่ค่ะเพราะว่าก็อย่างที่บอกคือตรงปลายปีเนาะก็จะมีละคร
อือหือ
on ซึ่งมันก็จะคงยาวไปจนถึงต้นปีด้วยอ้อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ถ่ายทำจบไปนานมากแล้วนั่นก็คือกุหลาบเป็นไฟคิดว่าจะได้ดู
อืม
โอ้
เร็วๆนี้
เออ
อุ
แน่นอนใช่
ใช่ใช่
้ย
ค่ะ
ใช่
ใช่กุหลาบเล่นไฟนานมากนะ
ใช่
กี่ปีแล้วอะ
บทร้ายด้วยเล่นบทร้าย
ประมาณปีหนึ่งค่ะ
ประมาณปี
เออเล่นบทร้าย
ใช่ใช่เรื่องนี้ก็บทร้ายด้วยอยากให้ทุกคนติดตามชม
หนึ่ง ใช่ใช่
หนูอยาก
จะได้ออนแล้ว
ให้ on เร็วๆนี้เลยใช
ได้ on ได้ on ได้ on เพราะมันจะ on ทีนึงแล้วเก็บไป
่ ใช่ค่ะ
ใช่
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ on ต่อจากเรื่องนี้เลยจะได้ดูกันยาวๆไปใช
ยาวๆพิงพ่ลอยไปเลย7 วันเต็ม
<laughs> อย่างแผนรักนี่เป็นยังไงกันเรื่อง
แผนหลักใช่ไหมคะเป็นเรื่องที่ ไม่ได้ตึงเครียดมากค่ะ ก็จะเป็นเรื่องที่สนุกสนาน แล้วก็ด้วยตัวของซาร่าค่ะในเรื่องเนี้ยก็จะเป็นคนที่ไม่ได้ดุมากอะไรอย่างงี้แล้วก็เป็นเรื่องที่ดูง่ายค่ะสนุกสนุกค่ะเรื่องนี้แล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่มิกด้วยแล้วก็น้องภูมิด้วยค่ะ
อืม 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 อืม
อ๋อพี่มีก็
เป็นยังไงบ้างคะได้ร่วมงานกับมิกนี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
พี่มิกเนี่ยเป็นครั้งที่สองค่ะแต่ว่าครั้งแรกอ่ะคือเป็นครั้งที่ เราเป็นรับเชิญเรื่องแรกแต่คือนั่นคือ8
อ่า
ปีที่แล้ว
อื
เราเพิ่งจะได้กลับมาร่วมงานกันค่ะก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่มิกค่ะ
ม แต่ก็คิวแน่นทั้งคู่กว่าเราจะมาเจอกัน
ใช่ค่ะใช่ก็คือจริงๆดีใจนะคะที่แบบอุ้ยคนก็รอว่าแบบว่าพี่พลอยจะได้กลับไปหาพี่มิกเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า
มาแล้ว
มาแล้วตามคำเรียกร้องแล้ว
<laughs> อาจจะรอนานนิดนึง
หนุ่ม อ่า
กับภูมิเหรอคะอุ้ยน้องภูมิน่ารักค่ะใช่จริงๆอยากจะบอกว่า
ไม่ทำไมสายตาเราเหมือนมันแปลก
เมื่อกี้หนูเห็นแฟลชมาอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
ๆอ๋อ
อ๋อไม่ใช่เขาคุยโทรศัพท์
เออ ภูมิน่ารัก
ใช่น้องภูมิน่ารักค่ะน้องภูมิน่ารักแล้วก็จริงๆกองเนี้ยเป็นกองที่มีความสนุกสนานมากคือทุกคนแบบเหมือนจะเป็นเพื่อนกันหมดเลยค่ะใช่น้องภูมิก็ทำงานดีทำงานเก่งค่ะขยันมากคือ
อือหือ อืม อืม
จะมีบางวันที่น้องภูมิไปอ่านข่าวก็ต้องกลับมาถ่ายละครอีก
อื
เก่งมาก
ม อ่าแต่ช่วงนี้เนาะ sapphic มาแรง
ยังไงอ่ะ
มีไหม
มีไหม
หนูว่าอยากมีมาก
เพราะช่องเรามันก็ open แล้วนะ
อยากเล่นเนอะอยากเล่นเนอะ
ใช่ช่องเราเปิดมาขนาดนี้แล้วพี่พลอยขอได้ไหมคะ
อืม เออ อ่า
อ่า
เขาเปิดใหญ่มาก
ใช
ในส่วนของเรา
่
ขอจะเรื่องบอกขอจะเรื่องขอจะ
เขา สักเรื่องหรือยัง
หนูได้อยากเรื่องหนูว่าอยากขอเรื่องหนึ่งมากเดี๋ยววันที่27นี้มันเกิดช่องเดี๋ยว
เรื่อง
ขอเลย
ขอเลยไหม
จริงๆหนูขอตั้งแต่ต้นปี
ยังไม่ได้
อยากได้แนวไหนยังไง
ใช่ จริงๆได้หมดเลยหนูพี่ว่าหนูเหมาะกับแนวไหนคือหนูจะเป็นเท่ได้ไหม
อ่า
อ
แบบฟิ
เออแต่ว่า
่า
ลแบบ
ปูผมนะปูผมนะ
นะ
feel แบบว่าตามจีบ
ทอมบอยนะทอมบอยนะ
หมาเด็ก
หมาเด็กก็คือหนูอ่ะเป็นหมาเด็กไม่ได้ละ
หมาเด็ก ไม่ได้แล้วเออเอาไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ต้องมีหมาเด็กเป็นของตัวเอง
เป็นพี่สาวคนสวย
เอาต้องเป็นพี่สาวเนาะต้องมีน้องสาวน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อะไรแบบเนี้ย
ได้เฮ้ย
request ไปไหม
วันนี้ใครบอกนะ
จริงๆได้หมดเลยแต่ว่าคือก็อยากเล่นกับน้องเป้นะใช่
อ่าแทน
ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้เล่นด้วยก็อยากเล่นด้วยกันถ้ามีโอกาส
อ่า ต้องบอก
ใช่ค่ะหนูบอกตลอดเลยเดี๋ยวหนูจะไปย้ำอีกรอบนึงค่ะใช่
อือหือ อ่าฮะ
อยากเล่นอยากเล่นค่ะเพราะว่าจริงๆก็เป็น
อืม
เขาเรียกว่าอะไรเป็นบทบาทที่เราเป็นนักฐานะในฐานะนักแสดงเนาะเราก็อยากเล่นอะไรที่
อืม อ่า
จะฉีกไปเลยเนาะจะฉีกไปเลยเนาะ
มันหลากหลายใช่ค่ะใช่เรา
อืม
จะพลิกบทไปเลย
ก็แอบดูของคนอื่นบ้างเรา
คนอื่นที่เล่น
อ่
ก็รู้สึกว่าน่าร
เล่น
า
ัก
อ่า ในช่องเราเองอย่าง พจน์บอกของควีนเองก็กำลังมาแรงมาก
ใช่ใช
ใช่
่
ติดตามบ้างไหมคะเรื่องนี้
มีได้ดูผ่านผ่านบ้างค่ะแล้วก็เห็นกระแสตอบรับดีมากเลยก็รู้สึกว่าเออเมื่อไหร่จะถึงวันของพี่พลอยนะ
อืม อืม อ่า พิงพลอยก็
โอ้พี่พลอยอยากเล่นอยากเล่น
พิงพลอยก็พร้อมแล้วนะ
ใช่คือพี่พลอยต้องเป็นพี่สาวคนสวยแล้ว
ผู้สาวคนสวยอยาก
พี่พลอยบอกอยาก
คือพี่
รอ
เล่นอยากเล่น
ใช่ก็ฝากผู้ใหญ่นะคะใจดีให้พี่พลอยเล่นด้วยหรือว่าใครอยากจะ
ใช่ใช่
อ้อนหน่อยอ้อนหน่อย
ให้พี่พลอยเล่นก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ได้เลย ใช่
อยากให้ทำผมยังไงตัดได้นะคะ
เออได้ตามสั่ง
หนูเล่นได้ทุกบทบาทเลยคือผลงานฟ้องอยู่แล้วยังไงฝากด้วย
อืม
โอ
ค่ะ
เออแส้
ย
ดงว่าตอนนี้เราสามารถที่จะแบบว่าร่วมงานกับแพลตฟอร์มอื่นๆนอกค่ายได้ใช่ไหมหรือว่ายังไง
จริงๆแล้วหนูคิดว่ามีความเป็นไปได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีแพลตฟอร์มอื่นหรือว่าใดๆติดต่อมาก็คือแค่บอกทางช่องแค่นั้นค่ะ
เออ
ใช่ให้แบบว่าทางช่องรับรู้แล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่เขาก็คงจะคุยกันเองหนูคิดว่าแบบไม่ได้ยากจนถึงขนาดแบบว่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ก็เปิดเผยเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเปิดกว้างขึ้นค่ะ
อืม ไม่ได้นะไม่ได้นะ อืม อ่า ก็คือเรียกว่าสัญญาก็ไม่ได้แน่นรัดแน่นอะไรขนาดนั้น
ใช่ใช่ค่ะคิดว่ามาคุยกับผู้ใหญ่ได้ค่ะใช่
ใช่ก็แบบพร้อมแล้ว
พร้อมเลย
อ่าฮะ
ตอนนี้เรา happy ที่แบบจะเล่นงานหลากหลายเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
happy แล้วก็ด้วย
ไม่แต่ว่า sapphic เขา love scene เอยใดเอยอะไรแบบเนี้ยเรารู้ใช่ไหม
ค่ะ รู้ค่ะ
รับมือยังไงเพราะว่ามันได้ใช่ไหม
ได้อยู่แล้ว
โอ้ยสู้
เขาดูอยู่นะส่องเรื่องอื่นๆอยู่ใช่ไหมส่องเรื่องอื่นๆอยู่
พิงพลอยใช้ทวิตเตอร์ส่อง account อื่นอยู่นะคะ
คือจะบอกว่าเราก็เห็นแล้วแหละคือเราก็เข้าใจแหละว่าอ๋อความฟินมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เออ อ่า
เห็นไหมล่ะคือจริงๆมันคือ
มีนาล่ะ
เป็นเมะเป็น
มีน่า
มีนา
เคะ
ล่ะ
ล่ะใช่ไหม
คือเราอยากจะ หยิกตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออใช่ไหม
เป็นเมะเป็นเคะได้หมด <laughs> ใช่ไหม
พร้อมมาก
รู้ยังเมะกับเคะ
ใช
เอออันนี้แยกแยะออกแล้วใช่ไหมว่าเมคกับเคคืออะไร
่ แยกออกค่ะ
อ่า
ใช่ยังไงก็ นั่นแหละค่ะถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่
อ้อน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 เร็วอ้อน
อืมออนมุสัตออนมุสัต
อ้อนช่อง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 
ทั้งในค่ายและนอกค่าย
อ้อนนะคะยังไงก็ฝากพิงพลอยตัวเล็กๆคนนี้ด้วยไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจเนาะคือ
อืม อ่า
หนูทำได้ทุกอย่างนะคะ
อ่
โอ
ให้เป็นพี่
า
้
สาวก็ได้
อยากดูอยากดู
ให้เป็นอะไรก็ได้
อยากดู
อยากดู
นี่ก็อยากเห็นพิงพลอย
ลุกอย่างนั้นนะ
ในลุคพี่สาวคนสวย
หนูว่าอุ้ยหนูว่าหนูต้องได้เป็นแบบพี่สาวที่แบบว่า
ไป สาวพี่สาวห้าวๆที่แบบว่า
ห้าวๆแน่เลย
เตาะหมาเด็กอะไรแบบนี้
เฮ้ย
น่ะเนี่ยรู้ถ้ารู้สับแบบนี้แปลว่านะคะคุณติดตาม
ชอบคือชอบเคมีพี่สาวกับหมาเด็กน่ารัก
เออ อ่าเอามาเรื่องหัวจิตหัวใจกันมาดีกว่าตอนนี้มันยังไงมัน
ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะเรียกว่าถึงวัย
ถึงวัยแต่ว่าจริงๆก็เรื่อยๆค่ะใช่ใช่ถ้าเกิดว่า
ถึงวัย อืม เรื่อยๆในที่นี้หมายถึง
หมายถึงว่าก็
มีคุยคุยบ้าง
อันนี้ ก็มีคุยคุยบ้าง
อ่
เออใช่มันก็จะ
ถ้าพูดถึง
า
มีคุยคุย
ต่อจากตอนที่เคยสัมตอนนู้นเนาะคือ
ใช่
อ่า
จริงๆมัน
ใช่
คืบหน้าไหม
ก็แบบ คุยคุยแค่นั้นค่ะใช่
คุยกันอยู่อย่างนั้นเลยเหรอ
คือต้องบอกว่าการที่แบบว่าเราคุยกับใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบว่าใช้เวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะคะที่แบบพอเราบอกว่าเรามีคนคุยเราก็แบบเฮ้ยมีแฟนแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้ว
อ่า อืม อ่า อ่า อ่า
เข้าใจว่าคนคุยก็
อืม
คนคุยแบบคุยกันเพื่อเรียนรู้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม คุยกันมานานหรือยังคะช่วงนี้
เออก็สักพักค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเรา
ปีหนึ่งแล้วนี่เนอะเกือบปีแล้วเนอะ
ใช่ไหมคะจำไม่ได้แล้วค่ะ
เกือบปี
อุ้ย
เกือบ
ไม่คุยอย่างเดียวเลยเหรอเธอไม่ขยับสถานะอะไรเลยเหรอ
โอ้ก็
ไม่ขึ้นบันดงขึ้นบันไดอะไรเลย
ยัง
ยังไม่มั่นใจยังไม่มั่นใจหรือ
เออมันก็ต้องดูจังหวะและโอกาสค่ะแล้วก็อย่างที่ว่าคือตอนนี้ก็ทำงานด้วย
อ่า อื
ใช่
มแต่เดี๋ยวนี้คือแบบเรื่องความรักหลายคนก็เริ่ม open อะไรแบบนี้หลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะหรือว่าพิงพลอยอาจจะแบบว่ามองไปอีกทางหนึ่งอะไรแบบนี้ยังไง
อาใช่ใช่ อ๋อไปอีกทางหนึ่งคือยังไง
หมายถึงหมายถึงแบบว่าอาจจะไม่ใช่แบบชายหญิงหรือว่าอาจจะไปในอีกทางหนึ่งอะไรแบบน
เออทางหนึ่งอะไร อ๋อ <laughs> ใช่มันจะพูด
ี้ เพราะมันมีตัวเลือกมากขึ้นเพราะว่าหลายคนเองก็
ก็จริงค่ะใช่ๆๆอันนี้ก็พูดถูกค่ะ
ใช่อะหรือยังไง
ใช่ๆๆ
หรือคนที่เธอคุยน่ะ
จริงๆมันก็ไม่ได้ปิดโอกาสพูดถึงใช่
อ่า
หนูคุยได้
ก็ไม่ได้
ยัง
หมดเลย
ยังไม่ลงล็อกยังไม่ลงล็อก
ยังไม่ลง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ยังไม่ลงล็อก
ก็คือยังไม่เจอคนที่คลิกกันจริงๆอ๋อ
ใช่ใช่แต่หนูก็อย่างที่บอกคือหนูไม่ได้ปิดอยู่แล้วใช่เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามาพูดตอนนี้ก็แบบอุ๊ยเอาใจแบบสาววายอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ารู้จักกันจริงๆแล้วก็ไม่ได้แบบ
อืม อ่า อืม
ไอ้นี่ค่ะ
ก็คือขอคนที่คุยกัน
คุยกันรู้เรื่องใช่
คุยกันรู้เรื่องแล้วก็แบบ
ใช่
ตรงกันจริงๆ
ใช่ค่ะคืออยู่แค่นั้นเลย
อืม
ล็อกก่อนล็อกก่อนนะล็อกก่อนนะ
รอก่อน อุ้ยเราอยากรอพิงพลอยเปิดไอ้นี่จังเลยไอจีลงรูปปึ้งอะไรเงี้ย
<laughs>
นี่ค่ะคนที่หนูคุยมาอะไรเงี้ย
ว้ายคือ ให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันเราคุยกันวันนี้อีกวันหนึ่งเราอาจจะคุยกัน
ตอบดารามากอะตอบดาราสุด
เฮ้ย
<laughs> คือ
ยังตอบ
เราคุยกันวันนี้เราอาจจะพรุ่งนี้เราแบบอ้าว
ๆอ้าวอ่า
กูไม่รู้เรื่องแหละอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้าที่จะ
อ่า
confirm แบบเฮ้ยคนนี้ใช่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังเปิดโอกาสให้เขาด้วยเราก็เปิดโอกาสให้ตัวเองด้วย
อ่า อ่า อ่า
ถ้าใช่จะลงไหม
อุ๊ย
อุ้ย
ถ้าใช่จะลงไหมเหรอ อาจจะยังไม่ลงหรอก
อาจจะยังนะ
มั่นใจก่อนมั่นใจก่อนมั่นใจก่อน
<laughs> ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าสำหรับตัวหนูนะถ้าเกิดว่าลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการแบบ
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเขาโอเคไหม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ถ้าคน ที่เขาแบบว่าแบบรักเขาเรียกว่าอะไรอะส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะไม่โอเคอะไรอย่างงี้เอาเป็นว่าเดี๋ยว
อ่าอ่า อ่า
ถ้าจะได้รู้กันก็น่าจะได้เห็นกัน
เอา
อ่า
เอาโอเคทั้งสองฝ่ายนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
หรือจะแบบปึ้งเดียวขอแต่งอะไรแบบนี้
เฮ้ย
ไปไหน
เรามันน่าจะถึงวัยแต่จริงๆก็ยังได้อยู
ได้
่
ไม่ได้แบบช่วงนี้แบบว่านางเอกช่องเขาแบบรัวๆเลยไง
ใช่
เออ
เพื่อนหนูก็เพิ่งแต่งงานไป
เขา ใช่ทั้งเพิ่งแต่งทั้งเพิ่งขอแต่งทั้งเพิ่งเปิดตัวอะไรแบบเนี้ย
แล้วเพื่อนหนูคือทักมาบอกว่าปีหน้าจะแต่งงานกับแฟนแล้วนะ
อ่า อ่า
ไปสองคนแล้วนะคะตอนนี้ในแก๊ง
ตอนนี้ไปสองคนแล้วนะคะพิงพลอยยัง
ที่แต่งงานใช่ค่ะ
พิงพลอยก็คือ เพื่อนไม่รอแล้ว
เป็นเพื่อนเจ้าสาวไปก่อนเป็นเพื่อนเจ้าสาว
แล้วอ่ะ ใช่ ไปเพื่อนเจ้าสาวไปก่อน
ไม่แต่ เธออยู่ในโหมดเลี้ยงหลานแล้วนะตอนเนี้ย
ถูกจริงๆเปย์หลานมานานแล้วด้วย
ใช่
เราตอนเนี้ยโตขนาดนี้แล้ว
ใช่
คืออภอยยังทำงานอยู่ยังไม่ได้มีอะไรเลย
เออเมื่อไหร่หนูจะได้ มีน้องมั่งอะอภอยอะไรอย่างเงี้ย
เอา พลอย รอก่อนเนาะใช่รอ
รอก่อนอ่ะอาจ
รอก่อน
ก่อน
จะยังนะ
มีแฟน
ใช่อาจจะยังนะใช่
ตอนนี้ อ่า
คือแต่ตอนเนี้ยอยากเล่นยูริ
ใช่
อยากเล่นยูรินะ
ลิ
ย้ำย้ำมากเลยย้
ย้ำนะคะย้ำนะคะ
ย้ำอยากเล่นยูริ
ย้ำจริงอยากเล่นมากจริงค่ะ
ย้ำนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ
ขอร้องค่ะขอร้อง
ขอร้อง
โอ้โหำโอเคขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
น่ารักน่ารักอ่อนๆเลย
ชอบขอเช็คหน่อยสิ
เดี๋ยวได้เล่นเดี๋ยวได้เล่นเดี๋ยวได้เล่น
นี่อยาก